ค่ะ ก็ผ่านกันไปแล้วนะคะสำหรับวิกฤตที่ว่าเป็นน้ำท่วมเนาะก็สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะคะ วันนี้เอมี่ก็จะมาพูดถึงปัญหาที่พบสำหรับตัวรถที่จอดเอาไว้ในพื้นที่น้ำท่วมหรือน้ำขังนะคะ ปัญหาแรกเลยนะคะก็คือเชื้อราค่ะ รถที่จอดเอาไว้ในพื้นที่ที่น้ำท่วมนะคะ โอกาสเกิดเชื้อราก็คือจะเยอะมากเลยนะคะ วิธีการกำจัดก็ง่าย ๆค่ะ เราสามารถเอาเบกกิ้งโซดานะคะ เช็ดรถได้นะคะแล้วก็พวกน้ำส้มสายชู แต่ว่าต้องเป็นน้ำส้มสายชูที่เจือจางแล้วนะคะ เอาเข้าไปเช็ดบริเวณรถได้ค่ะ ถือเป็นการลดเชื้อราอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือสนิมค่ะ ตัวสนิมเนี่ยต้องมาด้วยกับตัวการที่เราจอดเอาไว้ในน้ำขังอยู่แล้วนะคะ วิธีแก้ไขนะคะก็คือจะมีพวกสเปรย์นะคะ ที่เอาไว้ฉีดสำหรับกัดหรือกัดเซาะสนิมได้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือพวกรถสตาร์ทไม่ติดนะคะ อาจจะมีถ้าเป็นรถพวกไฟฟ้าก็จะเป็นน้ำเข้าไปในตัวเครื่องนะคะ ส่วนตัวรถเครื่องก็อาจจะเกิดจากการที่แบตเสื่อมด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่4นะคะก็คือตัวสีรถจะผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะคะ ถ้าสมมุติเป็นตัวรถสีขาวนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเราจอดแช่น้ำนานๆนะคะ สมมุติน้ำอยู่ประมาณนี้เนาะมันจะเห็นเป็น2สีที่แยกออกจากกันได้เลยนะคะ ดังนั้นก็วิธีแก้ไขก็คือสามารถนำไปล้างขัดสีได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาคร่าวๆที่พบสำหรับตัวรถที่จอดเอาไว้ในพื้นที่ที่น้ำขังนะคะ ดังนั้นนะคะก็ถ้าใครที่กำลังประสบปัญหาตรงนี้อยู่นะคะแอดมินก็มีแนวทางแก้ไขให้ตามที่แอดมินได้พูดไปเลยนะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะ ถ้ามันรวนมากๆนะคะแอดมินแนะนำให้เข้าไปที่ศูนย์ทันทีนะคะ หลังจากน้ำลดนะคะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือถุงคลุมค่ะ ถุงคลุมแก้ ถุงมันจะเป็นถุงคลุมที่ว่าคล้ายๆชุดกันฝนนะคะ ทุกคนมันจะเอาไว้คลุมก่อนเกิดน้ำท่วมนะคะ ตรงนี้ก็คือจะปกป้องตัวรถของเราจากตัวน้ำได้นะคะ แต่ปกป้องได้แค่สีรถนะคะ ไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องเนาะวันนี้แอดมินก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย